สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้าหมอดูไพ่ยิปซีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงรายวันดวงคนทั้ง เจ็ด วันประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะคำพยากรณ์ดวงรายวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้าง เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง สำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้ค่ะ มีค่าวิชาชีพเริ่มต้นกันที่ หนึ่งร้อย บาทค่ะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็สามารถที่จะรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์ค่ะ เช้าวันอาทิตย์ไพ่สองเหรียญนะคะสองเหรียญเนี่ยหมายถึงความเครียดนะคะ ความกังวลในเรื่องของการเงิน หรือสองเหรียญหมายถึงการประคับประคองสถานการณ์สิ่งต่างๆ ใครที่มีบัตร เอ ที เอ็ม นะคะ เรียกว่ากดเข้ากดออกกันเลยทีเดียวการเงินในช่วงนี้นะคะ หรือสองเหรียญเนี่ยถ้าถามถึงโชคลาภพอมีไหมนะคะ ก็เรียกว่าพอได้ค่าขนม คิงเหรียญนะคะ จะเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารการทำธุรกรรมในเรื่องของการเงิน หรืออาจจะมีโชคเข้ามานะคะ บางคนอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับพ่อค้าวานิชก็ได้นะ ทำงานที่เกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารนะคะ หรือการทำธุรกรรมนะคะนะ ไพ่ Chariot นะคะ ชีพจรลงเท้าเดินทางขึ้นเหนือลงใต้นะคะ เดินทางตลอด บางคนเดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการ หรือว่าบางคนช่วงนี้อาจจะกำลังหมกมุ่นกับการเรียนรู้นะคะ ในเรื่องของตัวบทกฎหมาย ในเรื่องของภาษาเข้ามา ไพ่ Chariot เนี่ยหมายถึงการบุกเบิก การเริ่มต้น การลุยนะคะ การควบคุมปัญหาสถานการณ์สิ่งต่างๆด้วยตัวเอง การงานก็เรียกว่าวันนี้นะคะ ค่อนข้างจะเหนื่อยเลยทีเดียวนะคะ เหนื่อยกับงาน เหนื่อยกับคนนะคะ แต่ก็เรียกว่าจะประสบความสำเร็จ การงานจะผ่านนะคะ สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี การเงินใครที่กำลังอยากจะได้รถ อยากจะได้บ้านดูในเรื่องของเอกสารให้ดีนะคะ อาจจะต้องมีในเรื่องของคำว่าการกู้ร่วมการซื้อร่วมเพิ่มเงินดาวเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะเอารถเข้าศูนย์นะคะนะ เคลมเคลียร์ประกันนะคะนะ หรือว่าจะเกี่ยวข้องกับการรีไฟแนนซ์ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ โชคจากทะเบียนรถนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็เรียกว่าความรักเงียบๆเหงาๆนะคะ รักๆเลิกๆตัดกันไม่ขาดด้วยภาระด้วยหน้าที่นะคะ ด้วยความรับผิดชอบที่มีอยู่ หรือถ้าเป็นคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะคะ คุณจะให้ความสำคัญกับในเรื่องของเงินนะคะ ในเรื่องของการทำงานมากกว่าค่ะ สุขภาพช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของอาการมึนๆงงๆวิงเวียนศีรษะอยู่บ้างค่ะ บทสรุปของไพ่ชาววันอาทิตย์ค่ะ คิงเหรียญนะคะ คิงเหรียญเนี่ยเรียกว่าจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงิน หรือจะมีโชคเข้ามา มีการเงินที่ดีเข้ามา ใครที่รอเงินอยู่นะคะ ก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะ ผู้ชายนะคะ อายุเยอะจะนำโชคลาภความดวงดีมาให้ด้วยค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขสอง มีเลขห้า มีเลขเจ็ด และเลขห้าค่ะ ต่อไปมาดูชาววันจันทร์กันบ้างค่ะ ชาววันจันทร์ไพ่เจ็ดเหรียญนะคะ คิดคำนวณในเรื่องของการเงินนะคะ เมื่อกี้สองเหรียญอันนี้เจ็ดเหรียญจะดีกว่านะ ต้นทุนสูงกว่านะคะ หรือบางคนเนี่ยเจ็ดเหรียญนะคะ อาจจะกำลังรอคอยในเรื่องของรายได้การเก็บเกี่ยวผลผลิตสิ่งต่างๆนะคะ รอคอยเงินจากธนาคารนะคะ รอคอยเงินออมนะคะ รอคอยเงินปันผล หรือว่ารอเงินรอคอยเงินจากสหกรณ์นั่นเองนะคะเจ็ดเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ของคำว่าบางคนอาจจะกำลังคิดในเรื่องของการลงทุนนะคะต่อยอดเงินนะคะ judgment นะคะนะเรียกว่าสถานการณ์สิ่งต่างๆคาดเดาเหตุการณ์อะไรไม่ค่อยจะได้ เพราะมันมีหลายสิ่งหลายอย่างปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลานะคะ judgment เนี่ยเป็นไพ่ของคำว่ากฎแห่งกรรมทำสิ่งไหนย่อมได้สิ่งนั้นนะคะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะคะทำดีหลุดพ้นรอดพ้นมักจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอยู่เสมอ หรืออาจจะมีในเรื่องของการเดินทางแบบปุ๊บปั๊บเกิดขึ้นก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะสามเหรียญการค้าการขายนะคะยังมีลูกค้าแวะเวียนเข้ามาอยู่เรื่อยๆเข้ามาอยู่ตลอดไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่หรือไพ่สามเหรียญเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับงานประชุมงานอบรมนะคะนะงานสัมมนาก็ได้ด้วยเช่นกันบางคนนะคะสามเหรียญเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับเงินค่าคอมมิชชั่นเงินค่าการเป็นนายหน้านะคะหรือว่าบางคนสามเหรียญจะเกี่ยวข้องกับจำนองจำนำก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะอาจจะมีในเรื่องของการไถ่ถอนเกิดขึ้นนะคะ โชคลาภนะคะมาจากเอกสารการงานในวันนี้นะคะก็เรียกว่าค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะได้เพื่อนร่วมงานที่ดีได้ทีมงานที่ดีนะคะแต่ตัวเราก็ต้องระมัดระวังรอบคอบในเรื่องของงานด้วยหรือบางคนเนี่ยอาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องของงานค่ะส่วนในเรื่องของความรักนะคะความรักช่วงนี้มีอะไรไม่เข้าใจกันมีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันพูดคุยกันนะคะหรือบางคู่บางครอบครัวอาจจะมีโอกาสที่จะได้จูงมือกันนะคะพากันไปทำบุญร่วมกันด้วยนะคะส่วนคนโสดนะคะมีโอกาสที่จะได้พบคนถูกใจนะคะอาจจะมีคนเข้ามาคุยคุยคบคบหรืออาจจะเป็นคนเก่าๆนะคะวนวนเวียนเวียนกลับมาก็ได้ด้วยค่ะสุขภาพใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่จะมีอาการที่ดีขึ้นค่ะบทสรุปของไพ่ชาววันจันทร์ไพ่สองเหรียญนะคะสองเหรียญนี้หมายถึงการประคับประคองในเรื่องของการเงินนะคะเพราะฉะนั้นการเงินในช่วงนี้จะใช้จ่ายอะไรก็จะก็เรียกว่าวางแผนจัดการให้ดีด้วยก็แล้วกันนะคะการเงินต้องประคองไปก่อนนะคะหรือในเรื่องของการงานก็เช่นกันค่ะโชคลาภลอยแบบฟุกๆมีเข้ามาแต่จะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับบุญและกรรมของแต่ละบุคคลค่ะตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขเจ็ด มีเลขศูนย์มีเลขสามและเลขสองค่ะ ต่อไปมาดูชาววันอังคารกันบ้างค่ะชาววันอังคารสี่ไม้เท้าการงานมีความโดดเด่นธุรกิจกิจการมีความเจริญรุ่งเรืองมีข่าวดีเข้ามามีเรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้นหรือบางคนเนี่ยอาจจะได้สืบทอดธุรกิจกิจการต่อจากครอบครัวบางคนใช้สถานที่บ้านเป็นสถานที่ออฟฟิศสถานที่ทำงานนะคะ ร้านค้านะคะ ร้านโชห่วยอาหารของชำได้ค่ะหกถ้วยวนๆเวียนๆอยู่กับสถานที่เก่าๆเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวเดิมๆนะคะนะติดต่องานกับลูกค้าคนเก่าๆหรืออาจจะมีลูกค้าเก่าๆแวะๆเวียนๆเข้ามาอยู่เรื่อยๆเข้ามาอยู่ตลอดนะคะหกถ้วยเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของการงานนะคะจะบ่งบอกในเรื่องของคำว่าเพื่อนร่วมงานนะคะทีมงานที่ดีคอยสนับสนุนคอยผลักดันนั่นเองค่ะอัศวินไม่อัศวินถ้วยนะคะเรียกว่าช้าๆแต่ก็มีความมั่นคงนะคะการงานวันนี้เรียกว่าค่อนข้างจะราบรื่นเลยทีเดียวนะคะมีความสุขกับการทำงานมีความสุขกับที่ทำงานนะคะค้าขายก็ดูเหมือนจะอารมณ์ดีมียอดออเดอร์ดีๆเข้ามาด้วยค่ะส่วนในเรื่องของการเงินอันนี้เรียกว่าไม่ติดขัดนะคะมีรายได้ที่ดีเข้ามาจากหลากหลายช่องทางหรือบางคนมีโชคเข้ามานะคะใครที่การเงินตึงมืออยู่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ไม่ว่าจะเป็นจากคนรักนะคะจากคุณพ่อคุณแม่จากกัลยาณมิตรที่ดีนั่นเองค่ะส่วนคนส่วนในเรื่องของความรักนะคะก็เรียกว่าแฮปปี้มีความสุขมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นบางคู่บางครอบครัวอาจจะมีในเรื่องของการทานข้าวร่วมกันพาครอบครัวไปทานข้าวนอกบ้านไปเปลี่ยนบรรยากาศนั่นเองค่ะส่วนคนโสดนะคะมีดวงของการได้พบรักต่างวัยได้พบคนถูกใจค่ะสุขภาพอาจจะมีบ้างปวดปวดเมื่อยๆเท่านั้นเองค่ะบทสรุปของไพ่ชาววันอังคารค่ะ Wheel of Fortune นะคะนะไพ่ใบนี้บ่งบอกในเรื่องของคำว่าโอกาสการเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆนะคะความดวงดีความโชคดีสิ่งดีๆนะคะกำลังจะมีเข้ามานะคะ Wheel of Fortune นะคะเรียกว่าอย่าหยุดต่อการเรียนรู้นะคะอย่าหยุดที่จะมองหาประสบการณ์ใหม่ๆให้กับตัวเองค่ะตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขสี่มีเลขหกมีเลขหกและเลขศูนย์ค่ะหรือตัวเลขจากทะเบียนรถตัวเลขเก่าๆนะคะจะให้โชคค่ะ ต่อไปมาดูชาววันพุธกันบ้างค่ะชาววันพุธอัศวินเหรียญนะคะนักลงทุนนักเสี่ยงโชคกล้าได้กล้าเสียนะคะอัศวินเหรียญเนี่ยจะมีโชคเข้ามามีการเงินที่ดีเข้ามาหรือใครที่คิดที่จะลงทุนทำอะไรก็ต้องศึกษาหาข้อมูลให้ดีก่อนนะคะสองดาบนะคะนะรู้สึกว่าจะอยากจะได้โทรศัพท์ใหม่นะคะอยากจะได้โน้ตบุ๊กใหม่นะคะหรือไพ่สองดาบเนี่ยนะคะมันมีความเครียดมีความอึดอัดมีความกดดันเข้ามาในเรื่องของการเงินใครที่จะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเงินนะคะธุรกรรมในเรื่องของการเงินหรือจะซื้อรถต้องดูในเรื่องของเอกสารให้ดีด้วยนะคะสองดาบจะเกี่ยวข้องกับเอกสารการเซ็นสัญญาข้อตกลงสิ่งต่างๆอ่านให้ดีดูให้รอบคอบ Tower นะคะดูเหมือนจะมีแต่เรื่องให้ต้องเสียเงินให้ต้องใช้เงินบางคนการเงินหมดไปกับการซ่อมรถนะคะหมดไปกับการซ่อมบ้านนะคะนะรถเข้าศูนย์นะคะนะหรืออาจจะเอารถเข้าไปเคลมเข้าไปเคลียร์ประกันก็ได้นะคะ Tower เนี่ยเห็นไหมมันจะมีเรื่องราวนะคะที่ทำให้ต้องเสียเงินแบบไม่คาดคิดนะคะหรือว่าแบบที่ไม่ได้คิดว่าจะต้องเสียก็อาจจะมีเหตุให้ต้องเสียนั่นเอง หรือว่าบางคนในเรื่องของการงานเนี่ยมีในเรื่องของการยกย้ายการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นบางคนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการยกย้ายงานที่อยู่ที่อาศัยนะคะระวังในเรื่องของการทะเลาะกันมีปัญหามีความไม่เข้าใจกันนะคะอย่าใช้อารมณ์นะคะในวันนี้นะเรียกว่าให้หลบหลีกหลีกเลี่ยงในเรื่องของการใช้อารมณ์นะคะเพราะไม่ได้ส่งผลดีให้ Tower มันมีแต่เสียนะคะกับเสียเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นหลบหลีกหลีกเลี่ยงในเรื่องของการปะทะกันหรือ Tower สองดาบเนี่ยนะคะมันอาจจะมีในเรื่องของคำว่ามีปัญหาในเรื่องของคำว่าระบบเน็ต Wi-Fi เกิดขึ้นนะคะเครื่องมือสื่อสารเครื่องใช้สำนักงานอาจจะมีเหตุให้ต้องพังให้ต้องซ่อมทำให้เกิดการติดขัดหยุดชะงักล่าช้าในเรื่องของการงานใครที่นัดกับลูกค้าเอาไว้อาจจะมีในเรื่องของการถูกยกเลิกการ cancel นั่นเองนะคะการงานวันนี้ดูให้ดีนะไม่อย่างนั้นจะเกิดการงานเข้างานมีปัญหาจะลงทุนทำอะไรสุ่มเสี่ยงจนเกินไปนะคะไม่แนะนำในเรื่องของการลงทุนส่วนในเรื่องของความรักนะคะเรียกว่ากระทบกระทั่งกันลิ้นกับฟันนะคะพ่อแง่แม่งอนนะคะหลบหลีกหลีกเลี่ยงในเรื่องของการปะทะกันก็แล้วกันนะไม่ว่าจะเป็นจากจากเพื่อนร่วมงานจากหัวหน้าหรือว่าจากคนรักนั่นเองนะคะเพราะว่าไม่ได้ส่งผลดีให้เลยส่วนคนโสดอันนี้เรียกว่ายังครองความโสดอยู่ค่ะ สุขภาพจะมีปัญหาในเรื่องของสายตาแสบตาปวดตานะคะใครที่ชอบเล่นโทรศัพท์นะคะหรือใช้โน้ตบุ๊กในสถานที่แสงสว่างไม่เพียงพออันนี้ต้องระมัดระวังกินทานอาหารก็ต้องระมัดระวังท้องร่วงท้องเสียนะคะปวดท้องนะคะโรคกระเพาะกรดไหลย้อนคุณผู้หญิงจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับช่องคลอดมดลูกด้วยค่ะบทสรุปของไพ่ชาววันพุธสิบเหรียญนะคะดูเหมือนสิ่งที่ต้องการก็คือในเรื่องของเงินนะคะอยากจะได้เงินสักก้อนหนึ่งมาเคลียร์หนี้เคลียร์สินมาจัดการภาระสิ่งต่างๆนะคะหรือสิบเหรียญเนี่ยบ่งบอกว่านะคะนะสิ่งที่คุณรอคอยเนี่ยความสำเร็จอยู่ไม่ไกลแล้วนะคะ บ้านเลขที่นะคะจะให้โชคค่ะตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขหกมีเลขสองมีเลขหกและเลขศูนย์ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันพฤหัสกันบ้างค่ะพฤหัสนะคะ Devil เลยนะความอยากมีความอยากได้นะคะนะกิเลสตัณหาราคะนะคะเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวแล้ว Devil เนี่ยเขาเรียกว่าใจใหญ่สายเปย์นะคะกล้าได้กล้าเสียบางคนทำงานที่เกี่ยวข้องกับขายหวยออนไลน์ได้นะคะนะหรือว่าเท้าแชร์ได้นะคะไม่ได้ส่งผลนะคะเพราะ Devil เห็นไหม Devil เจ็ดดาบนะคะระวังในเรื่องของการถูกโกงถูกหักหลังถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะถูกให้ร้ายถูกใส่ร้ายถูกฉกชิงวิ่งราวใครที่ปล่อยเงินกู้เก็บเงินยากนะใครที่ปล่อยทาเป็นเท้าแชร์ระวังเท้าจะล้มด้วยนะคะแล้วพวกไพ่เจ็ดดาบกับ Devil เนี่ยหรือตัวหรือตัวคุณเองอาจจะต้องไปกู้หนี้ยืมสินนอกระบบก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะไพ่ Devil กับเจ็ดดาบทำอะไรมันดูติดติดขัดขัดนะคะมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาเด็กถือดาบนะคะห่วงหน้าห่วงหลังภาวะพะวงนะคะเรียกว่าทำอะไรมันก็ดู ไม่มีในเรื่องของการตัดสินใจที่เด็ดขาดมีแต่ความลังเลโลเลระวังในเรื่องของคดีความการขึ้นโรงขึ้นศาลด้วยนะคะถ้าคุณไปออกหน้าออกตานะคะนะช่วยเหลือใครนะคะนะอันนี้ก็อาจจะเรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของคำว่าปัญหาตามมาได้หรือการงานในวันนี้ก็ต้องควบคุมในเรื่องของอารมณ์คำพูดนะคะอย่าตัดสินใจอะไรแบบหุนหันพลันแล่นอย่าอารมณ์ร้อนอย่าใจร้อนนะคะแล้วก็ดูในเรื่องของการงานให้ดีบางคนเนี่ยอาจจะถูกตำหนิติติงจากหัวหน้างานจากผู้บังคับบัญชาหรือบางคนมีดวงของคำว่าตกงานว่างงานแบบปุ๊บปั๊บแบบกระทันหันก็ได้ด้วยนะการงานต้องรู้หลบรู้หลีกต้องรู้จักที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าต้องรู้จักที่จะเอาตัวรอดนะคะต้องที่รู้จักที่จะพูดนะคะนะเรียกว่าไปมาต้องรู้จักที่จะลาไหว้นะคะต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนไว้บ้างนะคะมันจะทำให้อะไรที่มันยุ่งยากมันก็จะง่ายขึ้นส่วนการเงินนะคะเรียกว่าชักหน้าไม่ค่อยจะถึงหลังเลยทีเดียวนะอีลุงตุงนางไปหมดนะคะในช่วงนี้บางคนอาจจะมีในเรื่องของการถูกติดตามทวงหนี้ทวงสินไม่ว่าจะเป็นจากในระบบหรือว่านอกระบบนั่นเองนะคะส่วนในเรื่องของโชคลาภมีไหมถ้าเป็นไพ่แบบนี้อยากจะบอกว่าโชคลาภไม่มีนะคะแล้วก็สุ่มเสี่ยงที่จะเสียเงินด้วยนะใครที่จะลงทุนทำอะไรนะคะนะเจ็ดดาบค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงนะคะระมัดระวังด้วยจะถูกหลอกลวงล่อหลอกนะคะหรือว่าอาจจะมีเรื่องของการถูกดูดเงินได้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะเจ็ดดาบเดวิลนะระวังในเรื่องของรักซ้อนรักสามเศร้าใครบางคนอาจจะมีความรักที่เป็นความลับนะคะหรือว่าบางคนอาจจะมีความรักที่ไม่สามารถเปิดเผยสถานะได้ใครที่มีกิ๊กมีกักระวังคนรักจะจับได้รักรักเลิกเลิกนะตัดกันไม่ขาดนะคะส่วนคนโสดโสดไม่ค่อยสนิทนะคะโสดโสดแบบมีคนคุยโสดแบบมีคนคบนะคะสุขภาพนะคะช่วงนี้นะคะพวกดาบเนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับขาเข่าข้อกระดูกนะคะส่วนเดวิลเนี่ยนะคะอาการแห้งอาการมึนเมานะใครที่แบบชอบเที่ยวกลางคืนนะคะนะหรือว่าคนทำงานกลางคืนนะคะเดวิลอาการแห้งอาการมึนเมาอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับท้องลำไส้ท้องร่วงท้องเสียก็ได้อาหารเป็นพิษด้วยเช่นกันค่ะบทสรุปของไพ่ชาววันพฤหัสค่ะ ชาววันพฤหัสเด็กถือไม้เท้านะคะนะเรียกว่าเด็กถือไม้เท้าเนี่ยคุณจะได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลือนะคะนะจากเด็กจากคนที่อายุน้อยกว่าหรือเด็กถือไม้เท้าเนี่ยนะคะจะมีในเรื่องของการเรียนรู้ใหม่ๆเข้ามาการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้นอาจจะมีเหตุให้ต้องเดินทางด้วยนะคะถ้ามีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นวันนี้จะส่งผลดีให้นะคะไม่ได้ส่งผลเสียเพราะเด็กถือไม้เท้าเป็นไพ่ที่ดีของคำว่าบทสรุปนั่นเองนะคะตัวเลขจากหน้าไพ่สำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชคนะมีเลขห้ามีเลขเจ็ดมีเลขหนึ่งและเลขหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะชาววันพฤหัสหมอฟ้าแนะนำให้คุณทำบุญที่เกี่ยวข้องกับเด็กนะคะเด็กพิการเด็กกำพร้าเด็กยากไร้นะคะ ต่อไปมาดูชาววันศุกร์กันบ้างค่ะ ชาววันศุกร์ราชินีดาบนะคะนะเรียกว่าเข้มแข็งแข็งแกร่งนะคะ รักเกียรติรักศักดิ์ศรีรักหน้าที่มีความรับผิดชอบสูงสองไม้เท้านะคะ จะได้คู่หูได้ buddy ได้ที่ปรึกษา หรือจะได้รับข่าวดีจากทางไกล จะเกี่ยวข้องกับงานออนไลน์ การเรียนรู้ในเรื่องของการตลาดนะคะ การยิง ad หรือว่าการเรียนรู้ในเรื่องของออนไลน์เข้ามา การงานนะคะสองไม้เท้าเนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นเลยทีเดียวนะคะ Temperance มีดวงของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีหน้าที่การงานที่มากขึ้นกว่าเดิม มีความรับผิดชอบที่มากขึ้นกว่าเดิม หรือ Temperance ถ้ามีในเรื่องของการโยกย้าย อันนี้จะส่งผลดีให้ บางคนโยกย้ายเพื่อที่จะปรับเปลี่ยนตำแหน่งนะคะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งปรับฐานเงินเดือน บางคนโยกย้ายแผนกโยกย้ายสาขานะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยทำงานหลายหน้าที่นะ มีความรับผิดชอบหลายอย่างก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ Temperance นะคะ จะเกี่ยวข้องกับงานพูดงานติดต่องานสื่อสารนะคะ อ่าหรือว่าบางคนทำธุรกิจสินค้านำเข้าส่งออกนะคะนะเกี่ยวข้องกับแวดวงบันเทิงได้สื่อมวลชนได้นะคะ Temperance เนี่ยนะคะเรียกว่ามีความโดดเด่นนะคะมีเสน่ห์นะคะ เรียกว่าพูดคุยเก่งเจรจาเก่งอัธยาศัยดีนะคะนะการงานวันนี้ก็เรียกว่าบางอย่างคุณอาจจะต้องคิดเองตัดสินใจเองหรือลงมือทำด้วยตัวเองนั่นเองนะคะส่วนใครที่ตกงานว่างงานมีโอกาสที่จะได้งานค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ มีรายได้ที่ดีเข้ามา มีโชคจากทางไกล มีโชคต่างถิ่นต่างแดนนะคะ หรือถ้ามีตัวเลขก็สลับไปสลับมาให้ดีด้วยก็แล้วกันค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้ความรักมันอาจจะดูเหงาๆไปบ้าง บางคู่อาจจะอยู่ห่างไกลกันไม่ค่อยได้พูดไม่ค่อยได้คุยกันนะคะ ยังไงถ้าว่างก็โทรติดต่อนะคะ แสดงความห่วงใยกันบ้างนะคะ ความรักไม่ได้ส่งผลเสียนะ แต่มันอาจจะเกิดจากสภาวะของคำว่าการทำงานนะคะทำให้ไม่มีเวลาให้กันนั่นเองค่ะ ส่วนคนโสดนะคะ หมอฟ้ามองว่าโสดแบบมีคนคุยคุยนะ บางคนอาจจะคุยกับคนทางไกลคุยกับคนในโลกออนไลน์นั่นเองค่ะ สุขภาพนะคะ เรียกว่าใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่จะมีอาการที่ดีขึ้นโดยภาพรวมเนี่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะ บทสรุปของไพ่ชาววันศุกร์นะคะเจ็ดไม้เท้านะ งานเยอะงานหนักงานยุ่งนะคะ ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจะหยิบจะจับจะทำอะไรก่อนดีเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่าค่อยๆเรียงลำดับขั้นตอนของแต่ละชิ้นงานก็แล้วกันนะคะ แล้วไพ่เจ็ดไม้เท้าใบนี้บางครั้งพึ่งพาอาศัยใครไม่ได้นะ ตัวเองต้องจัดการเองต้องเคลียร์เองนะคะ ต้องลุยด้วยตัวเองนั่นเองค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขหนึ่งมีเลขสองมีเลขสี่และเลขเจ็ดนะคะ ต่อไปมาดูชาววันเสาร์กันบ้างค่ะ ชาววันเสาร์ไพ่ The Fool นะคะ The Fool เนี่ยเขาเรียกว่า entertain เก่งนะคะ มักจะสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะให้กับคนรอบข้างได้เป็นอย่างดี หรือไพ่ The Fool บางคนทำงานฟรีแลนซ์ได้นะคะนะทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานเดินทางงานไกด์นะคะ เสื้อผ้าแฟชั่นผู้นำความทันสมัยได้เป็นอย่างดี แต่ไพ่ The Fool ทำอะไรไม่ค่อยระมัดระวังนะคะ บางครั้งขาดความรอบคอบพลั้งเผลอเผลอเรอนั่นเองค่ะ อัศวินดาบมีดวงให้ต้องเดินทางแบบเร่งรีบแบบกระทันหันนะคะทำอะไรดูต้องเร่งด่วนต้องแข่งขันกับเวลานะคะ เรียกว่าราชินีเหรียญนะคะ ถ้าวันนี้ในเรื่องของการงานเนี่ยบางคนนะคะ เรียกว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับงานฟรีแลนซ์หรือใครที่มีงานประจำทำอยู่นะคะ ก็เรียกว่าถ้าอยากเปลี่ยนอยากย้ายอยากมองหางานใหม่นะคะนะหางานใหม่ให้ได้ก่อนนะ อย่าเพิ่งปุ๊บปั๊บออกแบบกระทันหันเพราะไพ่ The Fool อัศวินดาบอาจจะมีเหตุให้ต้องตกงานว่างงานแบบปุ๊บปั๊บแบบกระทันหันเกิดขึ้นก็ได้ หรือบางคนนะคะในวันนี้นะการงานเนี่ยมันมีความเหนื่อย มีความเบื่อ มีความเครียดอึดอัดใจเข้ามา อาจจะมีในเรื่องของปากเสียงหรือการทะเลาะกันความคิดเห็นที่ไม่เข้าใจกันก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังในเรื่องของคำว่าอารมณ์ให้ดีนะคะ โดยเฉพาะเพศตรงข้ามนะคะ ใครที่ขับรถเองอย่าขับรถเร็วจนเกินไปนะคะ ไม่อย่างนั้นอุบัติเหตุใบเสร็จใบสั่งอาจจะตามมา หรืออาจจะมีในเรื่องของการขับปาดหน้ากันเฉี่ยวกันชนกันเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ บางคนมีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำใกล้ทะเลนะคะ เดินทางนะคะ ได้เงินด้วยเสียเงินด้วยนะคะ พอมีไพ่ราชินีเหรียญเนี่ยจะมีโชคเข้ามามีการเงินที่ดีเข้ามาแต่ The Fool เก็บเงินไม่ค่อยจะอยู่นะ ใช้เงินเก่งนะคะ หาเงินเก่งใช้เก่งหมดหมดหาได้นั่นเองนะคะ หรืออาจจะมีเหตุให้ต้องเสียเงินแบบปุ๊บปั๊บแบบกระทันหันก็ได้ด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักช่วงนี้นะ คือความรักในช่วงนี้มันอาจจะต้องแบบระวังในเรื่องของการมีปัญหาในเรื่องของคำพูดอารมณ์นะคะเรียกว่าให้ระมัดระวังก็แล้วกัน ส่วนคนโสดนะคะไพ่ The Fool ยังรักสนุกยังไม่ผูกพันนะคะ ยังครองความโสดอยู่ค่ะ สุขภาพนะคะ จะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับขาเข่านะคะ ระวังในเรื่องของการลื่นการหกล้มข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงค่ะ บทสรุปของไพ่ชาววันเสาร์ค่ะชาววันเสาร์สิบไม้เท้านะคะสิบไม้เท้าเนี่ยแบกรับภาระปัญหาสิ่งต่างๆนะคะ แล้วสิบไม้เท้าบางบางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องทำเองนะคะ ตัดสินใจเองนะคะ เห็นไหมหอบหิ้วงานนะคะ บางคนนี้เดินทางนะคะ ก็ยังต้องทำงานนะคะ บางคนวันหยุดหรือว่าหยุดพักเนี่ยก็ไม่ได้พักผ่อนนะคะ อาจจะต้องคิดในเรื่องของงานอยู่นั่นเองค่ะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขศูนย์มีเลขหกมีเลขหนึ่งและเลขศูนย์นะคะก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนทั้ง เจ็ด วัน ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ